เอาอสรพิษ ที่หมู่บ้านเล็กๆชายป่า ดมและพุทธเป็นศิษย์เอกของนายพรานชื่อดัง ที่เพิ่งจะสำเร็จวิชากลับมาที่หมู่บ้าน ทั้งสองคนนั้นอยากจะลองที่จะใช้วิชาที่เพิ่งจะร่ำเรียนมา ทั้งคู่จึงได้ออกเดินทางเข้าไปในดงจงอางดำที่อยู่ในป่าลึกเพื่อลองวิชากับเจ้าพ่อจงอางดำซึ่งเป็นงูจงอางเจ้าป่าที่มีขนาดรอบตัวใหญ่พอๆกับท่อนสูงเป็นงูในตำนานที่ชาวบ้านนั้นหวาดกลัว ดมและพุทธเดินทางเข้าไปในป่าซึ่งในระหว่างทางที่ทั้งคู่เดินทางเข้าไปนั้นทั้งคู่ก็ได้สังหารงูจงอางตายเป็นเบื่อซึ่งงูเหล่านั้นมันก็ได้มุ่งเข้ามาโจมตีพวกเขาทั้งคู่บุกตะลุยฝ่าไปจนถึงถ้ำของเจ้าพ่อจงอางดำพวกเขาทั้งคู่ได้เดินสำรวจเข้าไปในถ้ำและก็ได้พบเข้ากับฝูงงูจงอางเป็นจำนวนมาก แต่นอกจากพบกับฝูงงูจงอางแล้วทั้งสองเพื่อนรักก็ได้พบกับเทวรูปสลักหินที่มีรูปลักษณ์เป็นงูจงอางที่มีขนาดยักษ์ใหญ่ตั้งตระหง่านอยู่ที่กลางถ้ำดูช่างน่าพรั่นพรึงซึ่งในตอนที่ทั้งสองเริ่มเดินสำรวจภายในถ้ำ ทั้งสองพรานหนุ่มนั้นก็ไม่ได้พบกับสิ่งผิดปกติอะไรพวกเขาทั้งคู่ได้แต่ก็ยิ้มยิ้มย่องในใจ เฮ้ยเจ้าพ่องูจงอางดำอะไรของมันวะก็แค่รูปปั้นกระจอกกระจอกกับไอ้พวกฝูงงูจงอางธรรมดาธรรมดาไม่กี่ตัวแบบนี้มันไม่คู่ควรวิชาของกูซะด้วยซ้ำมึงว่าไหมว่าไอ้พุทธ เออพูดถูกของมึงว่ะเสียเวลาชิบหายกูนึกว่าจะได้เจออะไรที่มันตื่นเต้นกว่านี้หน่อยซะอีก ในขณะที่พวกเขาทั้งสองกำลังพูดจาเยาะเย้ยถักถางอยู่นั้น พวกเขาทั้งคู่ไม่รู้เลยว่า มีสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่เคลื่อนไหวไปมาอยู่ภายในถ้ำและได้จ้องมองทุกย่างก้าวของพวกเขาด้วยแววตาที่ดุร้ายโดยที่มันไม่ได้เผยตัวออกมา เมื่อสองพรานหนุ่มเห็นว่าไม่มีอะไรพวกเขาจึงได้เดินทางกลับบ้าน โดยที่หารู้ไม่ว่า มีบางสิ่งบางอย่าง ได้ติดตามพวกเขามาตลอดทั้งเส้นทางจนถึงหมู่บ้านแห่งนี้ และในตอนนี้พวกเขาทั้งคู่ก็อาจจะเป็นคนนำภัยพิบัติมาสู่หมู่บ้านแห่งนี้อย่างที่คาดไม่ถึง ในเย็นวันนั้นลำดวนสาวสวยประจำหมู่บ้าน ได้ไปอาบน้ำที่ลำธารใกล้ๆกับหมู่บ้าน ในขณะที่เจ้าหล่อน กำลังเพลิดเพลินกับการอาบน้ำอย่างสำราญใจในตอนนั้นเองแววตาเดรัจฉานสุดอำมหิตมันก็ได้เฝ้ามองมาที่เจ้าหล่อน มันคือแววตาของงูจงอางยักษ์ที่มีขนาดลำตัวพอๆกับต้นมะพร้าว ความยาวน่าจะราวๆยี่สิบเมตรมัน มีตบะที่แกร่งกล้าและดำรงชีพมาอย่างเนิ่นนานด้วยการกลืนกินดวงวิญญาณและชีวิตของเหล่ามนุษย์ทั้งหลาย ในตอนที่ลำดวนเผลอมันก็พุ่งเข้ามาตวัดรัดร่างของเธอเอาไว้โดยที่เธอนั้นไม่ทันจะได้ตั้งตัว ลำดวนได้แต่กรีดร้องออกมาด้วยความตกใจ แต่ยังไม่ทันจะได้ทำอะไรงูจงอางใหญ่ก็เขมือบร่างของเธอเข้าไปทั้งตัว เสียงกรีดร้องของลำดวนนั้นทำให้แพรสาวน้อยผู้เป็นน้องสาววิ่งมาดูด้วยความเป็นห่วงพี่สาว ก่อนที่เจ้าหล่อนนั้นจะพบว่าลำดวนกำลังเดินขึ้นมาจากลำธารแพรผู้เป็นน้องสาวรู้สึกเป็นห่วงมากจึงได้เข้าไปไต่ถามพี่สาว
พี่ลำดวนจ๊ะ เป็นอะไร ร้องเสียงดังเชียว
ลำดวนได้เหลือบหันไปมองแพรผู้เป็นน้องสาวด้วยสายตาที่แข็งกร้าวก่อนที่เธอนั้นจะตอบน้องสาวกลับไป
พี่ไม่เป็นอะไรหรอกจ้ะ แค่เห็นงูตัวเล็กๆ มันเลื้อยผ่านไปก็ตกใจนะ
พูดจบลำดวนก็รีบจ้ำอ้าวกลับเข้าไปในบ้าน แพรได้สังเกตเห็นความผิดปกตินี้ทั้งแววตาและท่าทางการพูดจาของลำดวนนั้นมันไม่เหมือนพี่สาวคนเดิมของเธอ เธอจึงนึกบางอย่างขึ้นมา
หรือว่าพี่ลำดวนจะถูกผีเข้าสิง แย่แล้วล่ะสิ
แพรได้มองตามหลังพี่สาวของตนด้วยท่าทางหวาดวิตกเพราะไม่รู้ว่าควรจะรับมือกับเรื่องนี้ยังไงดี หลังจากวันนั้นเป็นต้นมา ลำดวนก็เริ่มมีพฤติกรรมที่แปลกจากเดิมที่เธอนั้นเคยเป็นคนที่เรียบร้อยและไม่ข้องแวะเรื่องรักๆใคร่ๆกับผู้ใดเลยแม้แต่น้อยแต่ในตอนนี้ลำดวนนั้นกลับกลายเป็นสาวเปรี้ยวที่มีท่าทางยั่วยวนสวาทและมักจะเข้าหาชายหนุ่มในหมู่บ้านหลายต่อหลายคน ทำให้มีชายหนุ่มหลายคนมาติดพันเจ้าหล่อน ไอ้ปื๊ดคือคนแรกที่ได้มาติดพันลำดวน เธอได้เข้าหาไอ้ปื๊ดอย่างออกนอกหน้านอกตาและถึงเนื้อถึงตัวจนชายหนุ่มคนอื่นๆในหมู่บ้านเกิดความรู้สึกอิจฉาริษยากันเป็นแถบๆแต่เมื่อไอ้ปื๊ดคบหากับลำดวนได้ไม่นานมันก็ได้เกิดเรื่องใหญ่ขึ้นมาในหมู่บ้านเมื่อมีชาวบ้านพบร่างไร้วิญญาณของไอ้ปื๊ดนอนตายอยู่ที่ชายป่าของหมู่บ้านซึ่งนั่นก็เป็นที่โจษจันไปจนทั่วนี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นกันแน่ทำไม ถึงได้มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในหมู่บ้าน คนเฒ่าคนแก่จึงได้ไปไต่ถามเรื่องราวนี้จากลำดวน แต่มันก็ไม่ได้อะไรมากนัก เพราะเจ้าหล่อนไม่ได้ตอบอะไรกลับมาเลย หลังจากเหตุการณ์เสียชีวิตของไอ้ปื๊ด เหล่าชายหนุ่มในหมู่บ้านก็ได้เข้าไปติดพันลำดวน และเริ่มทยอยตายกันไปทีละคนสองคน ซึ่งก็เป็นจำนวนถึงสี่ศพด้วยกัน ความดำมืดได้เริ่มเข้ามาปกคลุมหมู่บ้านแห่งนี้อย่างช้าๆ ดมและพุทธสองพรานจอมอาคมจึงได้เสนอตัวเพื่อเป็นโคนันสืบคดีที่เกิดขึ้นนี้ โดยที่เขาไม่รู้เลยว่าพวกเขานั่นแหละก็คือต้นต่อที่ทำให้เกิดเรื่องทั้งหมดนี้ เพราะพวกเขาได้ไปลองดีลองของกับเจ้าพ่อจงอางดำแห่งพงไพร ดมและพุทธได้เริ่มสืบเรื่องราวต่างๆ โดยได้ติดตามดูพฤติกรรมของลำดวนที่แปลกไป โดยมีแพรผู้เป็นน้องสาวคอยให้ความช่วยเหลือและ support ส่งข่าวให้ดมและพุทธอยู่เสมอ แน่นอนว่าชายหนุ่มคนใดที่ได้เข้ามาติดพันลำดวนผู้นี้ต่างก็ต้องพบเป็นศพอยู่เสมอ แต่หลังจากที่พุทธและดมได้เข้ามาติดตามดูสถานการณ์นี้ เหตุการณ์คนตายก็เริ่มซาไป ราวกับว่ามันรู้ตัวแล้วว่ามีคนได้รู้ถึงความไม่ชอบมาพากลนี้ ดมและพุทธอดรนทนรอต่อไม่ไหว พวกเขาทั้งคู่จึงได้ให้แพรผู้เป็นน้องสาวไปนัดลำดวนออกมาพูดคุยกัน ในคืนนั้นเอง แพรจึงได้นำทางลำดวนเดินทางมาพบเจอกับดมและพุทธที่ชายป่า หลังจากที่ได้เดินทางมาถึงที่จุดนัดหมาย ดมก็ได้แสดงตนทันทีว่ารู้แล้วว่าลำดวนนั้นได้ถูกผีเข้าสิง มึงแสดงตัวออกมาซะดีๆ อีผีนรก อย่าได้มาทำลับๆล่อๆ แอบฆ่าคนในหมู่บ้านแบบนี้ มาลองวิชากับกูนี่ อย่าทำตัวเป็นไอ้ผีขี้ขลาด ไอ้ผีกระจอกแบบนี้สิวะ ถ้ามึงแน่จริง สิ้นคำของดม ลำดวนก็หัวเราะลั่นออกมา ซึ่งเสียงของเจ้าหล่อนนั้น มันก็เป็นเสียงหัวเราะของผู้ชายที่ทุ้มและใหญ่ ดูน่าเกรงขาม ในตอนนี้ใบหน้าของเจ้าหล่อนอยู่ในลักษณะที่ดูน่าสะพรึงกลัว มีแววตาคล้ายกับงู
<laughs> มึงทั้งสองคนนี่มันรนหาที่ตายจริงๆ กูกะจะเก็บพวกมึงไว้ดูเล่นเป็นคนสุดท้ายแท้ๆ กูเนี่ยอยากจะให้พวกมึงได้รับความรู้สึกพลัดพรากจากเพื่อนฝูงพี่น้อง ได้ทรมานทีละเล็กทีละน้อย แต่พวกมึงนี่นะ มันก็เหิมเกริมกล้าที่จะเปิดหน้าชนกับกูแบบนี้ตรงๆเอาแบบนั้นก็ได้ งั้นกูจะจัดการพวกมึง
พูดจบร่างของลำดวนก็ได้แปลเปลี่ยนกลายเป็นงูจงอางดำที่มีขนาดมหึมา ซึ่งขนาดของลำตัวนี้นั้นใหญ่กว่าขนาดของงูเหลือมทั่วไปซะด้วยซ้ำมันแผดร้องเสียงขู่ดังสร้างความพรั่นพรึงให้กับทั้งสามคนที่ได้พบเห็นภาพนี้อยู่เบื้องหน้า เจ้าพ่องูจงอางดำ เสียงของพุทธตะโกนดังขึ้นมาดมถึงกับปาดเหงื่อเมื่อเขาได้ประจันหน้ากับเจ้าพ่องูจงอางดำตัวจริงในตอนนี้มีเพียงแค่กลิ่นอายของความตายที่ได้ลอยคละคลุ้งไปจนทั่วในอากาศ ความมั่นอกมั่นใจในวิชาอาคมที่ร่ำเรียนมาได้มาลายหายไปจนหมดสิ้น ตายแน่ๆดมได้แต่คิดอย่างนั้นและสำเนียกในใจด้วยความสะพรึงกลัว ในทันใดนั้นเองเสียงของเจ้าพ่อจงอางดำก็ดังขึ้นมาอีกครั้ง
เอา พวกมึง เลือกมาใครจะตายก่อน หรือพวกมึงจะเข้ามาพร้อมกัน กูก็ไม่ขัด
ดมและพุทธพยักหน้าให้กันก่อนที่ทั้งคู่นั้นจะชักมีดเหล็กน้ำพีลงอาคมขึ้นมาถือในมือคนละเล่ม พร้อมกับตั้งท่าสู้ดมกระโดดเข้าไปก่อนเพื่อจู่โจมเจ้าพ่อจงอางดำ และเจ้าพ่อจงอางดำก็ได้ชกเข้าไปที่ร่างของดมและกลืนกินร่างของดมเข้าไปแบบทีเดียวทั้งตัว พุทธจึงได้อาศัยจังหวะนั้นกระโดดเข้าไปใช้มีดเหล็กน้ำพีลงอาคม แทงเข้าไปที่กลางหน้าผากของงูจงอางยักษ์สีดำนี้ เขา สวดบริกรรมคาถาเพื่อกำราบจิตของเจ้าพ่อจงอางดำ เสียงเจ้าพ่อจงอางดำแผดร้องออกมาโหยหวนอย่างสยดสยอง ก่อนที่ร่างงูขนาดมหึมาจะเลื้อยหนีไปที่ทางหมู่บ้าน พร้อมกับมีดเหล็กน้ำพีลงอาคมของพุทธที่ปักคาอยู่ที่หน้าผาก พุทธและแพรรีบวิ่งตามไปที่ทางหมู่บ้านเมื่อพวกเขาทั้งคู่ไปถึงก็ได้พบสภาพของหมู่บ้านพังราบเป็นหน้ากลองและก็พบซากศพของชาวบ้านนอนตายกันเกลื่อนกระจัดกระจายไปทั่วบริเวณเจ้าพ่องูจงอางดำได้ระบายความแค้นด้วยการฆ่าทุกคนในหมู่บ้านนี้ ก่อนที่เจ้าพ่อนั้นจะหายไปเหลือเพียงแค่พุทธและแพรที่ได้แต่ยืนมองดูภาพที่เกิดขึ้นด้วยความหมดอาลัยตายอยาก ในทันใดนั้นเองพุทธก็นึกอะไรขึ้นมาได้ก่อนที่เขาจะหันไปพูดกับแพร อีแพรมึงอยากล้างแค้นไอ้เจ้าพ่องูระยำนั่นไหม ถ้ามึงอยากแล้วก็ มึงกับกูไปพร้อมกัน กูจะพามึงไปเจอกับอาจารย์ของกู กูจะขอให้อาจารย์ของกูมาเป็นที่ปรึกษา แล้วพวกเราจะกลับมาล่ามันที่ถ้ำของมัน ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลข่าวสารจากช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ